ตอนที่ 66 โทสะแห่งนักล่ามังกร ยันหนังสัตว์ ชินหยุนทำมันสำเร็จได้ไม่ยากเย็นเท่าใดนัก มันเพียงใช้เวลานานกว่ายันกระดาษเล็กน้อย แต่ด้วยพละกำลังของยันหนังสัตว์ มันแข็งแกร่งยิ่งกว่ายันกระดาษไม่ใช่น้อย หนังสัตว์จำเป็นต้องจัดการให้ดีก่อนนำมาแกะสลักลงไป เรื่องนี้หยางฉีเย่ช่วยจัดการให้ นางคือขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่ 9 กำลังภายในเพียงพอที่จะจัดการหนังสัตว์ กระทั่งให้ผลลัพธ์ดีที่สุดก็ว่าได้ อาจารย์วิญญาณยุทธของเชี่ยวเย่เหม่ยคืออะไรท่านพอทราบหรือไม่ เชี่ยวเย่เหม่ยนับเป็นภัยคุกคามใหญ่โต หากเขาเข้าใจอีกฝ่ายเพิ่มขึ้นแม้เล็กน้อย มันก็จะช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อย วิญญาณยุทธของสองพี่น้องคู่นี้ค่อนข้างลึกลับยิ่ง กล่าวได้ว่ากระทั่งครอบครัวของพวกนางยังไม่ทราบ หยางฉีเย่ส่ายหน้าและกล่าว หากข้าไม่ได้เปิดเผยตัวตน ผู้คนจำนวนมากก็คงไม่ทราบวิญญาณยุทธของข้า วิญญาณยุทธสั่นไหวของชินหยุนก็ถูกเก็บงำ ผู้อื่นไม่ทราบเรื่องนี้ และด้วยวิญญาณยุทธนี้เขาสามารถสร้างการโจมตีชวนตกตะลึงในการต่อสู้ได้ พรสวรรค์ของเชี่ยวเย่เหม่ยก็น่ากลัวไม่ใช่น้อย เพราะอะไรนางถึงไม่ถูกสถาบันยุทธระดับเสวียนคัดเลือกตัวกัน ชินหยุนค่อนข้างงุนงงยิ่งว่าทำไม หยางฉีเย่ส่งผืนหนังสัตว์แก่ชินหยุนแล้วค่อยถอนหายใจบางเบา นางได้รับเลือกโดยตรงจากสถาบันยุทธระดับเสวียน และต้องทำการยอมรับข้อตกลงของสถาบัน บางทีคงเป็นตัวนางแล้วที่ไม่ยอมรับเงื่อนไข ชินหยุนพลันนึกได้ว่าหยางฉีเย่เองก็มีข้อจำกัดเข้มงวดในเงื่อนไขเหล่านี้เช่นกัน ไม่เช่นนั้นนางคงไม่ต้องมาเป็นอาจารย์ที่สถาบันยุทธเฮาหลิง เขาเอ่ยถามเสียงเบา อาจารย์สถาบันยุทธเทียนเสวียนได้ต่อว่าท่านเรื่องเปิดเผยวิญญาณยุทธต่อหน้าผู้คนจำนวนมากหรือไม่ขอรับ หยางฉีเย่สัมผัสเส้นผมนุ่มลื่นและทรงเสน่ห์ นางยิ้มและกล่าว ข้าเพียงได้รับคำบอกกล่าวเล็กน้อย ข้ามีเรื่องให้ต้องกลับบ้าน จงระมัดระวังและทำยันให้ดี อย่าได้ถามอะไรอีก ชินหยุนทราบว่าหยางฉีเย่ดีต่อตนเพียงใด ด้วยเหตุนี้เขาจึงยิ่งกังวลว่านางเผชิญสถานการณ์ยากลำบาก ด้วยเหตุนี้สิ่งเดียวที่เขาสามารถทำได้คือพยายามให้มากขึ้นเพื่อเสริมพละกำลังตนเองโดยเร็วที่สุด ภายใน2 ชั่วโมง ชินหยุนทำยันเสร็จไป4 แผ่น ทั้งยังทำงานต่อเนื่องจนถึง 24 ชั่วโมง เขาพักอีก 4 ชั่วโมง และก็เป็นเช่นนี้ต่อเนื่องอีก 3 วัน ท้ายที่สุดเขาสร้างยันอัคคีและยันสายฟ้าได้กว่า100 แผ่น ทั้งหมดล้วนเป็นยันหนังสัตว์ จากนั้นเขาจึงเริ่มขัดเกลาดร้อยข้อมืออดนีบาท สิ่งนี้นับว่าทรงพลังยิ่ง กระทั่งสร้างอาการบาดเจ็บให้คนอย่างฉินเจิ้งเฟิงได้ หยางฉีเย่หยิบสร้อยข้อมืออดนีบาทมารับชม นางยิ้มกล่าว ให้ข้าช่วยเจ้าสะสมพลังภายในแล้วกัน พลังภายในของข้าแข็งแกร่งไม่แพ้ใคร เมื่อฉินหยุนได้ยินดังนั้นเขายิ้มและพยักหน้ารับ ทั้งนี้เขายังส่งสร้อยข้อมืออดนีบาทเส้นอื่นเพิ่มเข้าไปด้วย ในเมื่อไม่มีการจำกัดใช้งานวัตถุในการประลอง พวกเขาสามารถสวมใส่สิ่งของได้มากเท่าที่ต้องการ ท้ายที่สุดเขากระทั่งสร้างชุดจากหนังสัตว์และแกะสลักพวกมันด้วยผังธาตุแสง ผังธาตุแสงคือผังวิญญาณที่สามารถรักษาอาการบาดเจ็บและล้างพิษได้ พวกมันทั้งหายากและล้ำค่าดั่งผังแปรธาตุและความซับซ้อนก็เช่นกัน แต่เขาก็ใช้เวลาไม่นานเพื่อเชี่ยวชาญแกะสลักพวกมัน ต้วนเฉียนเดินเข้ามาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดฉินหยุน หากร่างกายเจ้าไม่มีอะไรผิดพลาดร้ายแรง ทางที่ดีควรรีบเพิ่มอันดับโดยเร็ว หยางฉีเย่กล่าวถามเกิดอะไรขึ้น ต้วนเฉียนพยักหน้ารับชินหยุนได้ต่อสู้อย่างยิ่งใหญ่กับฉินเฟิงก่อนหน้า โดยเฉพาะกับพระราชวังหลวงเทียนฉินได้สั่งการจนเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว พวกเขากำลังรักษาอาการบาดเจ็บของฉินเฟิงอย่างเต็มความสามารถ ไม่นานเขาสมควรฟื้นตัวโดยเร็ว ถึงตอนนั้นเขาต้องมาท้าเจ้าประลองอย่างแน่นอน หากเขาสามารถใช้อุปกรณ์วิญญาณในการแข่งขัน เช่นนั้นราชวงศ์เทียนฉินย่อมต้องแต่งองค์ทรงเครื่องแก่ฉินเฟิงให้สวมใส่อุปกรณ์วิญญาณเต็มกำลังแล้ว ราชวงศ์เทียนฉินมีความสามารถที่กระทำได้ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ